ครับอันนี้ก็เป็น ช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ 25 กันยายน 2564 นะครับบริเวณ ก่อนทางเข้า อำเภอบำเหน็จณรงค์ นะครับ ตอนนี้น้ำท่วมน่าจะประมาณสัก ร่วมเป็นกิโลเมตร1 กิโลกว่านะครับน้ำลึกนะครับตอนนี้น้ำลึกสภาพ จริงๆเลยนะครับน้ำแรงมาก นะครับพี่น้องที่อยู่ใน บ้านประโค บำเหน็จณรงค์นะครับตอนนี้นี่สภาพเลยนะครับนี่ อันนี้ณเวลานี้เลยนะครับคนผู้เฒ่าผู้แก่กำลัง ทยอยขนออกมากัน นะครับน้ำ แรงมาก นะครับอันนี้ก็ ครับ อันตรายมากนะครับน้ำแรงมากนะครับน้ำแรงมากๆนะครับ ครับ
ต่อจะไปบ้านเลยเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำแรงนะเนี่ย แรงเลยนะเนี่ย โอ้
สี่แยกคำปิงน้ำท่วมแล้ว
คุณไปส่งได้แต่ว่าเวลาขามึงกลับเนี่ยคุณทำงานได้ไหมเหมือน เนี่ยตอนนี้กูอยู่วัดบ้านคน บ้านพ่อมันไม่อยู่บ้านกูอยู่ไหนในก็เป็นคนผมไม่ได้
มาเก็บมันมาฮอดมันก็เข้าบอกเข้าบอกแป๊บเดียวเนาะ เรียกว่าแก๊ส เรียกว่า
ครับจุดนี้ก็เป็น บริเวณสะพาน ที่จะข้ามไปบ้านโคกเพชรพัฒนานะครับเนี่ยจุดนี้ก็ น้ำนี่ประมาณหัวเข่านะครับ สูงน่าจะประมาณสัก 40-50 เซนแต่น้ำค่อนข้างไหลเชี่ยวนะครับ ถ้าเป็นรถยกสูงหน่อย นะครับ น่าจะพอวิ่งมาได้นะครับ
ครับสถานการณ์น้ำ ตั้งแต่บ้านกุตราชถึงคำปิงนะครับ ช่วงเช้าวันที่ 26 กย.นี้ สอบถาม ผู้ดูแล บอกว่าตอนนี้น้ำยังอยู่ระดับเอว คงผ่านไม่ได้นะครับแต่จะลองเบี่ยงไปทางเส้น เลี่ยง ที่ออกหนองแวงดูนะครับว่ามันจะผ่านได้หรือเปล่านะครับแต่ระดับน้ำยังค่อนข้างเยอะอยู่ครับ
อัมพาต
โอ้ยออกจากบ้านสวนกันไม่ได้แล้ว
จอมแก้วน่ะ
ครับ
แกเห็นจอมแก้วไหมเนี่ยอย่างนี้เลย ไอ้ทางบนถนนจอมแก้วน่ะ
คนไหนมาเทียบ เรื่องมาดูหน้าไปเลย
เป็นหลัง
ดูมันแป๊บเดียว